วันนี้มีพิกัดรวมโปรโมชั่นซิงค์มาบอกต่อกันค่ะ ใครที่มีปัญหาสิวผมร่วงผมบางเล็บไม่แข็งแรงห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ซิงค์จากแบรนด์อินูวิคใน 1 แคปซูลมีซิงค์เน้นๆ 15 มิลลิกรัม เป็นปริมาณสูงสุดที่อย.อนุญาตเลยนะคะ ปกติราคาขวดละ 420 บาท ตอนนี้จัดโปรอยู่เพียงขวดละ 49 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีมากๆ ตัวต่อมาซิงค์ฟาร์มาเทค 1 ขวดบรรจุ 30 แคปซูล ตอนนี้ทางแบรนด์จัดโปรให้เมื่อซื้อ 1 ขวดแถมให้อีก 1 ขวดในราคา 199 บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มเลยนะคะ ได้ถึง 2 ขวดในราคาสบายกระเป๋า ตัวนี้จากแบรนด์วิตามินพลัสค่ะ ซิงค์ตัวนี้ใน 1 แคปซูลมีซิงค์ amino acid chelate 20% 75 มิลลิกรัม ปริมาณสูงสุดที่อย.อนุญาตเลยค่ะ 1 ขวดทานได้ 1 เดือนค่ะ มีโปรราคาดีเพียงขวดละ 69 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวต่อมาค่ะซิงค์พลัสคอลลาเจนไดเปปไทด์ของแบรนด์วิตามินเวิลด์ค่ะ ใน 1 เม็ดนอกจากจะมีซิงค์ 15 มิลลิกรัม แล้วยังมีคอลลาเจนไดเปปไทด์จากปลาและวิตามินอีให้ไปอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าอัดแน่นใน 1 เม็ด ตอนนี้มีโปรดีมากค่ะ เพียงขวดละ 129 บาทเท่านั้น ตัวสุดท้ายค่ะ ซิงค์แบรนด์ฟาร์มาตรอน 1 ขวดบรรจุ 30 แคปซูลทานได้ 1 เดือนใน 1 แคปซูลมีซิงค์ถึง 15 มิลลิกรัม เป็นปริมาณ max ที่อย.อนุญาตเลยค่ะ ราคาปกติขวดละ 420 บาท แต่ตอนนี้เพียง 69 บาทเท่านั้น คุ้มมากค่ะ ก็ครบทั้งหมดแล้วนะคะ ซิงค์5แบรนด์ที่มาชี้พิกัดไว้ให้ค่ะ อยู่ที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ ครั้งหน้าจะมีโปรดีลเด็ดๆอะไรจะมาบอกต่อให้ทุกคนทราบอีกนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ